สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีนะคะ ผู้รับบริการฉีดวัคซีนทุกท่านเลยนะคะ ก็หลังจากที่เราฉีดวัคซีนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมานั่งดูอาการในห้องนี้นะคะ คนละครึ่งชั่วโมงเนาะ ก็ถ้าหากว่าใครนะคะมีอาการผิดปกติอะไรนะคะ ก็สามารถยกมือเรียกพยาบาลได้เลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเวลานะคะ เดี๋ยวทางเจ้าที่พยาบาลเนี่ยจะเช็คเวลาให้นะคะ เป็นแถวๆไปเนาะ ก็ไม่ต้องพะวงนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาเลยนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาตรวจสอบนะคะ ข้อมูลความถูกต้องนะคะ ของใบนัดเข็มถัดไปกันก่อนนะคะ ก็เอกสารนะคะที่ฉีกให้นะคะเปิดมาพร้อมกันเลยนะคะ เอกสารที่ฉีกให้นะคะ จะเป็นใบของขวางนะคะ จะมีสติกเกอร์อยู่ทั้งหมด 3 อันนะคะใบที่ 1 นะคะ สติกเกอร์อันแรกเนาะ เลข 1 นะคะ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ตรวจสอบชื่อนะคะ นามสกุล อายุ วันเดือนปีเกิดนะคะ ว่าถูกต้องตรงตามบัตรประชาชนของเราหรือเปล่านะคะ ให้อ่านก่อนเนาะ แต่ว่าถ้าท่านใดนะคะ เป็นผู้สูงอายุนะคะ ที่มองไม่เห็นหรือว่ามองไม่ชัดเจนนะคะ วันนี้ค่อยกลับบ้านไปให้ลูกหลานที่บ้านดูให้ก็ได้นะคะ พอตรวจสอบเสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครนะคะมีข้อผิดพลาดหรือว่าต้องแก้ไขนะคะ เดี๋ยวเตรียมบัตรประชาชนเอาไว้นะคะ เนาะ เดี๋ยวจะเช็คให้เป็นรายๆไปนะคะ อันที่2ค่ะ อยู่ถัดมาฝั่งขวามือด้านบนนะคะ เป็นสติกเกอร์วัคซีนที่เราฉีดวันนี้นะคะ ก็คือซีโนแวคนะคะ เข็มที่ 1 เป็นซีโนแวคนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ของซีโนแวคติดอยู่นะคะ อันต่อมาค่ะ คือสติกเกอร์ใบนัดครั้งถัดไปคือเข็มที่2นะคะ อยู่สติกเกอร์ใบที่3นะคะ ด้านล่างถัดลงมาเนาะ สติกเกอร์นี้นะคะ ก็จะเป็นวันนัดเข็มที่2นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีเจ้าที่แจ้งนะคะ ว่านัดครั้งต่อไปคือวันไหนนะคะ อีกเช่นเคยค่ะ ท่านใดที่มองไม่เห็นนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าที่อธิบายให้ฟัง แล้วก็กลับบ้านวันนี้นะคะ อย่าลืมวงปฏิทินไว้เลยนะคะ ว่าวันนัดครั้งถัดไป อย่าลืมมาฉีดวัคซีนที่จุดบริการวัคซีนโควิด-19 ที่โนนสูงด้วยนะคะ ค่ะ ก็ในใบนัดนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ทุกคนพลิกมาพร้อมกันเลยค่ะ พลิกมาพร้อมกันเลยนะคะ อีกด้านหนึ่งของใบนัดนะคะ ก็จะเป็นใบติดตามอาการหลังฉีดวัคซีนนะคะ ก็หลังฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะ ก็อาจจะมีอาการแบบนี้ได้นะคะ อะไรบ้างเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันเลยนะคะ ก็ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนนะคะ เป็นอาการที่อาจจะเกิดขึ้นได้หลังฉีดเนาะของซีโนแวคนะคะ มีไข้นะคะ ปวดบวมแดงร้อนนะคะ ตรงที่ฉีดเนาะ ปวดเมื่อยตามตัวนะคะ เหนื่อยอ่อนเพลียคลื่นไส้อาเจียนนะคะ ท้องเสียถ่ายเหลวนะคะ ก็ซีโนแวคที่เราเจอส่วนมากนะคะ ก็จะมีเรื่องของคอแห้งค่ะ หิวน้ำนะคะ บางคนจะมีใจสั่นแล้วก็มีเรื่องของง่วงนอนนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องของคอแห้งกับ หิวข้าวมากกว่า ตอนนี้มีใครเริ่มคอแห้งบ้างคะ ด้านหลังเริ่มมีแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ กลับบ้านไปวันนี้เลยนะคะ ดื่มน้ำมาเยอะเลยนะคะ เนาะ ดื่มน้ำมาเยอะได้เลยหลังฉีดวัคซีนนะคะ ค่ะ ก็ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างถัดลงมานะคะ กรอบสี่เหลี่ยมข้างล่างถัดลงมาเนาะ เป็นอาการที่ควรมาพบแพทย์นะคะ มีอะไรบ้าง มีไข้สูงหนาวสั่นนะคะ ปวดศีรษะอย่างรุนแรงเนาะ กินยาแก้ปวดลดไข้แล้วไม่ดีขึ้นนะคะ มีจุดจ้ำเลือดตามตัวนะคะ มีเหนื่อยแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกค่ะ ผื่นขึ้นทั้งตัวเนาะ มีผิวหนังลอกค่ะ มีปากเบี้ยวหน้าเบี้ยวลิ้นแข็ง พูดไม่ชัด แขนขาข้างใดข้างหนึ่งอ่อนแรงนะคะ หรือว่ามีชักเกร็งหมดสติ แบบนี้นะคะ ให้มาตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ เป็นอาการที่ต้องติดตามอาการเพิ่มเติม เนาะ ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ไม่ว่าเราจะฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 หรือเข็มที่ 2 ไปแล้วนะคะ เราก็ยังต้องดูแลตัวเองเหมือนเดิมนะคะ ดูแลตัวเองยังไงบ้าง 1 นะคะ เรื่องการใส่แมสนะคะ ต้องใส่ให้ถูกต้องเลยนะคะ ต้องใส่ยังไง 1 ใส่ให้ปิดจมูก ปิดปาก ปิดคางนะคะ ใครที่ยังใส่ไม่ถูกต้องนะคะ ดึงขึ้นเลยนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าเรากลับบ้านนะคะ เจอใครที่ยังใส่แมสไม่ถูกนะคะ ต้องช่วยสะกิดบอกกันนิดนึงนะคะ บางคนอาจจะลืมนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใส่แมสใช่ไหมคะ อยู่ที่บ้าน ต้องใส่ให้ปิดจมูกเลยนะคะ ปิดปากด้วยเนาะ บางคนปิดแค่ปากอย่างเดียวนะคะ กันเชื้อโรคไม่ได้นะคะ อันที่ต่อมาค่ะ เรื่องของการล้างมือค่ะ ต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์เจล แอลกอฮอล์สเปรย์ หรือว่าน้ำสบู่นะคะ ก็ฆ่าเชื้อโรคได้หมดเลย เพราะฉะนั้นยิ่งล้างมือบ่อยยิ่งฆ่าเชื้อโรคได้ดีนะคะ อันที่ 3 ค่ะ เรื่องการพยายามไม่ไปชุมชนแออัดนะคะ หรือว่า social distancing นะคะ เราก็ต้องเว้นระยะห่างทางสังคม ถ้าหากว่าเรามีเหตุจำเป็นนะคะ ต้องไปตลาดนัดนะคะ ก็รีบไปรีบกลับใช่ไหมคะ พอซื้อของเสร็จแล้วนะคะ ก็รีบกลับบ้านนะคะ ในก่อนตอนที่ไปตลาดนัดนะคะ เราก็จะมีแอลกอฮอล์เจลนะคะ ให้กดล้างมือก่อนเข้าตลาดนะคะ ซื้อของเสร็จเราก็ไม่รู้แหละไปโดนอะไรมาบ้างนะคะ เราก็ต้องล้างมือก่อนกลับบ้านด้วยนะคะ ก็อยากจะฝากทุกท่านเลยนะคะ